สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Trip Ka Teach นะคะ วันนี้ใส่จะพาทุกคนไปดูวิธีการเพิ่มฟอนต์นะคะ เพิ่มฟอนต์ในแอป VLLO นะคะ ว่ามีวิธีการเพิ่มยังไง สาเหตุที่เพิ่มนะคะ ก็เพื่อต้องการใช้ฟอนต์ภาษาไทยในแอปได้หลากหลายขึ้นนะคะ เราจะไปโหลดฟอนต์ ที่เว็บต่างๆนะคะ ฟอนต์น่ารักน่ารัก ตามใจที่เราชอบนะคะแล้วเอามาลงในแอปของเราจะทำยังไงค่ะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะเราเข้ามาแล้ว ให้เราไปที่เว็บ เว็บที่เขาแจกฟอนต์ฟรีนะคะ เข้ามาใน Safari เลย แล้วก็หา เว็บที่เขาแจกฟอนต์ฟรีเนาะ ฟอนต์น่ารักน่ารัก มีให้เราเลือกเยอะแยะเลย เลือกฟอนต์ตามใจชอบนะคะอย่างนี้มีตัวหนาด้วยฟอนต์พี่หมี เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วกดดาวน์โหลด จากนั้นกดดาวน์โหลดค่ะ ฟอนต์เราจะไปอยู่ที่ไหน เรามาดูตรงนี้เลย ฟอนต์พี่หมีนะคะ เราเข้าไปดู นี่ก็จะมาอยู่ในรายการดาวน์โหลดของเรานะคะ เดี๋ยวดูชื่อฟอนต์ ฟอนต์พี่หมีมาหรือยัง กลับไปในไอข่าวนี่ รายการดาวน์โหลด 24 รายการ ฟอนต์พี่หมีของเราไปไหนเอ่ย นี่ตรงนี้เอง ให้เราดับเบิลคลิกนะคะ ก็จะทำการแตกไฟล์ เพราะว่าไฟล์ที่เราโหลดมาเนาะ เป็นไฟล์ zip เนาะ ให้เราพอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ไปดูรายการ นี่ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็มาที่แอปของเรา เดี๋ยวเราจะลองใส่ตัวอักษรลงไปเนาะ ในภาษาอังกฤษไปด้วย เคาะให้เขาอยู่ตรงกลางนิดนึง เสร็จแล้ว เราก็มาที่ฟอนต์นะคะ มาดูตรงนี้ นำเข้าฟอนต์ เรากดเครื่องหมายบวกค่ะ จากนั้นเราก็เลือกตรงที่นำเข้าจากแอปไฟล์นะคะ จากไฟล์ที่เราโหลดมา ตรงนี้เราจะยังไม่เจอเรามาโฟลเดอร์บวก ไปรายการที่ดาวน์โหลดค่ะ แล้วเราก็หา โฟลเดอร์พี่หมีที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะคะ จากนั้นเราก็เลือกไปตรงฟอนต์พี่หมีของเราได้เลย นี่ก็เราก็จะได้ฟอนต์น่ารักน่ารักมาใช้แล้ว ขยับให้ตัวอักษรอยู่กึ่งกลาง โอเค เดี๋ยวเราไปลองโหลดฟอนต์อื่นๆดูบ้างนะคะ สามารถปรับสไตล์ได้ ขอบคุณที่ รับ ชม นี่ ก็จะได้กรอบน่ารักน่ารักกับฟอนต์น่ารักน่ารักมาไว้ใช้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปโหลดฟอนต์อื่นๆกันดูบ้างนะคะ จะได้ไหม ดาวน์โหลด เราเข้าไปดูกัน Jela Demo นะคะ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันทดลองมันจะขึ้นว่า Demo เนาะ แล้วคราวนี้เราก็ไปหาชื่อฟอนต์ Jela Demo เจอแล้ว เราก็ทำการแตกไฟล์เหมือนเดิมค่ะ ได้แล้ว คราวนี้ก็ไปที่แอป VLLO นะคะ มาที่ฟอนต์ นำเข้าโดยคลิกเครื่องหมายบวกนะคะ นำเข้าจากไฟล์แอปนะคะ แล้วก็กดย้อนกลับไปที่รายการดาวน์โหลดของเรา หาฟอนต์ Jela Demo นะคะ นี่ก็จะได้ฟอนต์มาแล้ว น่ารักน่ารัก มองเห็นไหมเนี่ย นี่ แสดงว่าอันเมื่อกี้ก็ต้องโหลดได้แน่ๆเลย ฟอนต์ที่ชอบ ก็คือฟอนต์มัมมี่นั่นเอง เดี๋ยวกลับไปหาก่อน นี่ ถ้ามันนี่ค่ะ ดาวน์โหลดเวอร์ชันทดลองไปใช้นะคะ ตรงปุ่มสีเขียวๆตรงนี้ คลิกไปปุ๊บ ก็จะเด้งมาหน้านี้ พอเด้งมาแล้วให้เราคลิกคำว่าดาวน์โหลดนะคะ อันนี้จะเป็นฟอนต์แบบหนาแบบไม่มีหัว น่ารักมากเลย มัมมี่ Demo เป็นรุ่นทดลองใช้ มันจะขึ้นคำว่า Demo ดับเบิลคลิกไปแตกไฟล์ แล้วก็เข้าไปที่แอปไปนำเข้าฟอนต์ได้เลยค่ะ ชึบ มันจะเป็นแบบผอมเนาะ โอเค ไปหาฟอนต์น่ารักน่ารักอีก อีกสักหนึ่งฟอนต์ละกัน แต่เหมือนเขาจะมีหลายตัว จะมีแบบหนาแบบบางหรือเปล่า เพราะว่าเขาให้มา3ฟอนต์ แบบหนาแบบบาง เราลองนำเข้าทั้ง3ตัวเลยนะคะ อีกอันนึงแบบปกติ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ใส่ก็ได้ทำให้ดูหลายฟอนต์เหมือนกัน เพื่อนๆคนไหนสงสัยตรงไหนสามารถสอบถาม คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะคะ สำหรับวิธีการนำเข้าฟอนต์เพิ่มเติมจากตัวแอป VLLO ที่มีให้นะคะ สำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีลูกเล่นใหม่ๆอะไร เดี๋ยวไซจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ